ให้ ทูลหม่อมพ่อได้รับความยุติธรรม ที่ท่านควรจะได้รับ คือและสมเด็จแม่ด้วย ท่านทรงตรากตรำเหลือเกินจริงๆอยาก แต่ว่า ยังไม่กล้าขออยากขอเวลาทีวีเขา วันละสิบนาที หลังข่าว อยากจะฉายหนัง พระราชกรณียกิจสั้นๆทุกวันทุกวันว่า สองพระองค์นี้ พระเจ้าอยู่หัวสมเด็จทรงทำอะไรบ้าง คืออยากให้ คนไม่ลืม คือสงสารท่านเถอะเพราะว่า ท่านท่านน่ะทำมาเต็มที่พระไทยทุ่มเทเต็มที่สำหรับ คนไทยประชาชนคนไทย
พระพุทธเจ้าค่ะ
ทั้งสองพระองค์ ท่านเอาใจใส่ มากเดี๋ยวนี้ท่านก็ยังเอาใจใส่พระเจ้าอยู่หัวท่านก็ตามงานเรื่องชลประทานอะไรเนี่ยท่านให้คนมาเฝ้าที่โรงพยาบาลศิริราชทุกวันนี้
ทุกวันนี้นะพระพุทธเจ้า ทั้งๆที่พระองค์ท่านทรงต้องนอน
ใช่ค่ะ
เหนื่อย บรรทม
ใช่ค่ะ
และมีเวลาบรรทมเหรอพระพุทธเจ้าค่ะ
ท่านบรรทมดึกมากค่ะ แล้วบางครั้งก็บรรทมไม่หลับมีเป็นบ้าง แต่ว่า บรรทมน้อย แล้วท่านก็ ยังไปดูท่านยังอยากดูโครงการต่างๆให้ส่งรูปเข้ามามีปัญหาอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยท่านตามส่วนสมเด็จเนี่ยท่านก็คอยตามข่าวสารบ้านเมืองตลอดว่าเออน้ำท่วมเนี่ย คนลำบากไหมท่านก็ให้คนเอาถุงยังชีพไปให้แล้วเวลาท่านเห็นราษฎรข่าวจากทีวีข่าวจากโทรทัศน์ว่าคนนู้นคนนี้เขาบาดเจ็บเขาเขาเดือดร้อน เป็นโรคนู้นโรคนี้ ก็ ท่านเนี่ยตามช่วยเหลือ โดยที่ท่านไม่บอกใครด้วยคือเป็นการปิดทองหลังพระจริงๆคือถ้าไม่ได้เป็นลูกท่านนี่ก็ไม่รู้
คือ เท่าที่เราคนรุ่นใหม่เราดูสื่อเนี่ยเราจะเข้าใจว่าอ๋อคงเป็นสำนักพระราชวังที่จัดการทุกอย่าง
ไม่ค่ะ
พระองค์ท่านต้องต้อง
ท่านท่านดูเองท่านสั่งเอง
ทุกครั้งที่มีถุงยังชีพออกไปเนี่ยพระองค์ท่านเขาสั่งเอง
ท่านสั่งเองค่ะ
สำนักพระราชวังไม่สามารถส่งไปได้ถ้าเกิดว่าท่านไม่สั่งถูกไหมพระพุทธเจ้า
ใช่ค่ะ
มีประเด็นไหนไหมพระพุทธเจ้าค่ะที่ทุกวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนาพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยทรงเป็นห่วงมากที่สุดอันดับต้นๆเลยนะวันเนี้ย ทุกครั้งที่ทูลกระหม่อมได้มีโอกาสเข้าเฝ้าที่โรงพยาบาลศิริราช สองพระองค์จะตรัสอยู่เสมอมีเรื่องไหนไหมพระพุทธเจ้าค่ะ
พูดตรงๆ ทั้งสองพระองค์ เป็นห่วง ความสามัคคีกลมเกลียวกันในชาติไทย เพราะว่า ถ้าคนไทยเราแตกแยกกัน ศัตรูนอกเนี่ยจะทำลายเราง่ายมาก คนไทยเราต้องเข้มแข็ง มีมิตรจิตมิตรใจต่อกัน สามัคคีกัน ชาติถึงจะเจริญได้ คือว่า จะเล่าไปข้าพเจ้าเป็นคนไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวการเมือง
พระพุทธเจ้าค่ะ
ไม่อยากพูดถึงใครว่าใครดีใครเลว ไม่รู้ว่าไม่เคยคบนักการเมือง แต่ว่า รู้แต่ว่าเหตุการณ์ปีที่แล้ว ที่มีการเผาบ้านเผาเมืองกัน
พระเจ้าค่ะ
อันนั้นนำความทุกข์มาสู่พระเจ้าอยู่หัวสมเด็จเหลือเกิน พระเจ้าอยู่หัวนี่ จากที่ทรงหัดเดินได้น่ะ ตอนนั้นน่ะทรงทรุดเลย เป็นไข้ต้องให้น้ำเกลือนอนแบบเลย สมเด็จก็เสียพระทัยมากเหลือเกิน ท่านรับสั่งว่า คราวที่เราถูกเผาเมืองนั้น คือสมัยเสียกรุงต่อพม่า
พระเจ้าค่ะ
กรุงศรีอยุธยา แต่คราวนี้ สะเทือนใจยิ่งกว่า เพราะเป็นการที่คนไทย เผาเมืองไทยเอง
ทูลกระหม่อมคิดว่าประเทศชาติของเราเนี่ยเราจะสามารถเดินหน้าต่อไปเป็นปึกแผ่นเดียวกันเนี่ยหลังจากนี้เนี่ย ด้วยวิธีอย่างไรบ้างพระเจ้าค่ะเพราะว่าใครที่ชมอยู่ทางบ้านอาจจะสับสนไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี
จริงๆแล้วการแบ่งก๊กแบ่งเหล่าเนี่ยมันเป็นของไม่ดีสำหรับบ้านเมือง คือมีอะไรน่าจะค่อยๆพูดค่อยๆจาอย่าทำอะไรรุนแรง คือการแบ่งก๊กแบ่งเหล่าปิดถนนอะไรเงี้ย มันทำให้จราจรติดขัดบ้างคนก็อารมณ์ไม่ดี ก็ แล้ว เขาจะไม่เข้าข้างใครไม่ว่าสีอะไรแต่สีอะไรนี่ ต้อง โค้ดยกโค้ดของ ท่าน พระอาจารย์อินทวายซึ่งตอนนี้เป็น อาจารย์ที่ดูแล ทางธรรมะของข้าพเจ้าต่อจากหลวงตามหาบัว
พระเจ้าค่ะ
อาจารย์อินทวายนี่เป็นลูกศิษย์ที่สนิทที่สุดคนหนึ่ง
พระเจ้าค่ะ
ของหลวงตามหาบัว ท่านบอกว่าเคยมีคนมาถามว่าท่านว่า เชียร์สีแดงหรือสีเหลือง ท่านบอกว่า สีกลัก สีกลักนี่คือสีสีที่ย้อมเป็นจีวรพระ
พระพุทธเจ้าค่ะ
ท่านบอกท่านเชียร์สีกลัก
อืม
เช่นเดียวกันตัวท่านเองก็คงเชียร์สีกลักเหมือนกัน
พระพุทธเจ้าค่ะข้าพเจ้าจะได้เริ่มเชียร์สีกลักโดยบ้าง ทูลกระหม่อมเองก็ประชวร แต่ก็ยังเสด็จไปหลายพื้นที่มากบนวีลแชร์อึดอัดไหมพระพุทธเจ้าค่ะทรงอึดอัดไหม
ไม่ค่ะเพราะว่า ทำเนี่ยมันทำด้วยใจ คืออย่างที่ออกพอสวนี่คือถามแพทย์เขาแล้วว่าไม่อันตรายใช่ไหม เอ่อตอนที่ช่วงหลวงตาป่วยเนี่ย จริงๆแล้วอันตรายสำหรับฉันที่จะเดินทางแต่ข้าพเจ้าก็บอกว่า หลวงตาไม่สบายยังไงก็ต้องไป
พระพุทธเจ้าค่ะ
ก็เขาบอกหมอเขาเลยบอกว่างั้นต้องเอ็กซ์ไซส์ตลอดคือเอ็กซ์ไซส์ท่าด้วยท่าต่างๆมีหลายท่าซึ่ง เหนื่อยมากเลยกว่าจะถึงอุดรธานีนี่เอ็กซ์ไซส์ไปสามท่าท่าละหกสิบครั้ง
บนเครื่องบินเหรอพระพุทธเจ้าค่ะโอ้โห
ใช่
แล้วตอนนี้อาการของพระอุรุหรือว่าต้นขานี่เป็นยังไงแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
อย่าใช้ราชาศัพท์มากนะเพราะว่าท่านเองไม่ค่อยรู้ราชาศัพท์เยอะไปกันใหญ่
ข้าพเจ้าก็ท่องมาว่า
พระพระอะไรนะอุรุอุรุนี่อะไร
อุรุแปลว่าต้นขาพระพุทธเจ้าค่ะผมไปท่องเมื่อคืนต้นขาตอนนี้เป็นใช่ไหม
มีโผ
มีโผใช่ไหมไหนดูซิพี่ครับอุรุป่ะอุรุใช่ไหม พระอุรุแปลว่า อากระดูกต้นขา
กระดูกต้นขา
ตอนนี้ก็
อันไม่ทราบ
<laughs> ตอนนี้กระดูกต้นขาเป็นยังไงแล้วบ้างพระพุทธเจ้าค่ะ
ตอนนี้ กระดูกติดดีแล้วแต่ว่า เดินเนี่ยยังเดินลำบากเพราะว่าความที่มันไม่ได้เดินมาสามเดือนนะ มันสติฟไปหมดเลยมันแข็ง
แข็งเกร็งเวลาที่ใต้ฝ่าพระบาทประชวร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงให้กำลังพระทัยอย่างไรบ้างพระพุทธเจ้าค่ะ
ท่าน การให้กำลังใจของท่านคืออย่างสมเด็จเนี่ยท่าน เพราะสุขภาพพลานามัยดีมากเพราะฉะนั้นท่านก็จะมาเยี่ยมบ่อยตอนที่ผ่าไทรอยด์ตรงนี้นี่ก็ ท่านมาเยี่ยมบ่อยมากนะแล้วก็ตอนตอนที่ กระดูกฟีเมอร์หักนี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่เคยนึกเลยว่าท่านจะมาทั้งที่ท่านเนี่ยต้องนั่งรถเข็นแต่ท่านก็เสด็จมา พอเห็นข้าวก็น้ำตาคลอแล้วว่าเออพ่อแม่ ห่วงถึงขนาดนี้ เพราะนั้นเราต้อง ตั้งใจ ที่จะหายตั้งใจพยายามทำอย่างดีที่สุด ที่จะทำให้หาย ก็เพราะว่าก็บอกกับพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จกันว่า มีกำลังใจ และตั้งใจที่จะหายเพื่อมาถวายงานต่อไป
มีอีกคำถามหนึ่งพระพุทธเจ้าค่ะที่พระพุทธเจ้าเชื่อว่า คนไทยทั้งหลายเนี่ย รอคอย ในการขอพระราชทานสัมภาษณ์ครั้งนี้ นั่นก็คือ พระพลานามัย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระพุทธเจ้าค่ะ
ตั้งแต่ใช้รถคันนี้มาบ้านเราก็ยิ้มไม่หุบ ยิ้มเพราะกว้าง ยิ้มเพราะจุ ยิ้มเพราะช่วงล่างดี ยิ่งเรื่องราคายิ่งยิ้มใหญ่ สัมผัสโปรตอนซาก้าได้ที่งานมอเตอร์โชว์ ยี่สิบห้า มีนาคมถึง ห้า เมษายนนี้
ไดกินอินเวอร์เตอร์ นวัตกรรมความเย็นสบาย เพื่อทุกมุมของการใช้ชีวิต ประหยัดพลังงานเหนือระดับ